สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพิไลวรรณ โพธิ์เขียวนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 นะคะ ซึ่งทำให้โรงเรียนของเราไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ ในรายวิชาภาษาอังกฤษของคุณครู ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบพิเศษ ซึ่งได้แก่ออนไลน์ on hand แล้วก็ on demand นะคะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ คุณครูก็ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ on hand กับ on demand นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะได้แจกหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้กับนักเรียนแล้วก็มีการส่งคลิปวิดีโอนะคะ ในรูปแบบของ on demand ไปให้กับนักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติม ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คุณครูก็ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ on hand ออนไลน์แล้วก็ on demand นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะแจกหนังสือแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนแล้วก็มีการส่งคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราต้องใช้เรียนกัน แล้วก็มีการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณครูจะแจ้งอีกทีในกลุ่มไลน์วิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะ สามารถติดต่อคุณครูได้ทางเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ID Line ที่คุณครูได้ให้ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ